สวัสดีค่ะเด็กๆ คาบเรียนภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ เราจะมาตอบคำถาม Where is the the อะไร เด็กๆดูที่คำถามนะคะ เราจะมาตอบคำถามว่าสิ่งที่โจทย์ถามอยู่ตรงไหน โดยยังจะเป็นประโยคเดิมคือใช้ in on แล้วก็ under มาตอบนะคะ ดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งโจทย์ถามว่า Where is the pen? The pen แปลว่าปากกา ปากกาอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ คำตอบตอบว่า The pen is on the book. ปากกาอยู่ข้างบนหนังสือ มาดูโจทย์ข้อที่สองค่ะ Where is the deer? Deer แปลว่ากวาง กวางอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ กวางอยู่ใต้ต้นไม้ เขียนตอบเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า The deer is under the tree. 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 The tree หมายถึงต้นไม้นะคะ มาดูข้อที่สามค่ะ โจทย์ถามหาว่า Where is the tiger? The tiger หมายถึงเจ้าเสือค่ะ เจ้าเสืออยู่ตรงไหนคะเด็กๆ เจ้าเสืออยู่ข้างบนลูกบอล ตอบเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า The tiger is on the ball. The tiger is on the ball.
ขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เขียนเป็นประโยคภาษาอังกฤษตามนี้นะคะ The tiger The tiger หมายถึงเสือ is on the ball The ball หมายถึงลูกบอล The tiger is on the ball เสืออยู่ข้างบนลูกบอลนั่นเอง ต่อไปมาดูโจทย์ข้อที่สี่ค่ะ ถามว่า Where is the rat? Where is the rat? The rat อยู่ตรงไหนคะ อยู่ข้างในอะไรคะ ข้างในมะพร้าว ตอบเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า The rat is in the coconut. The rat is in the coconut. นี้เขียนเป็นภาษาอังกฤษตอบตรงเส้นใต้ ตรงนี้นะคะ เด็กๆเขียนลงในสมุดนะคะ The rat is in the coconut. The rat is in the coconut แปลว่า หนูอยู่ข้างในมะพร้าว หนูตัวเล็กๆ Coconut หมายถึงมะพร้าว งานเด็กๆวันนี้มีสี่ข้อนี้นะคะ เด็กๆนำไปเขียนคำตอบลงไปในสมุดนะคะ เขียนโจทย์ว่าโจทย์ถามหาอะไร แล้วบรรทัดต่อไปเท่ากับ แล้วก็ตอบเป็นภาษาอังกฤษเหมือนตัวอย่างนะคะ โอเค สำหรับคาบนี้เรียนแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคาบต่อไปค่ะเด็กๆ